สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถ Toyota Vios นะคะ Vios คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว E ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี vvti auto ไม่ติดแก๊สนะคะ ใช้งานขับขี่ได้ดีค่ะทุกท่าน ภายในก็สวย เครื่องเสียงพร้อม จอ แอนดรอยด์ เจ็ด นิ้ว sub box นะคะ มี pre amp ค่ะ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่ขาดค่ะ รถอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะคะ คันนี้เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมรายละเอียดของรถ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สนใจทักไปคุยโดยตรง นัดหมายเข้าชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ